สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะส่งข้อความถึงคุณว่า เตรียมปลดล็อกกับชีวิตใหม่ได้เลย ใครบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับกุญแจเพื่อปลดล็อกในการดำเนินชีวิต ให้ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น และก็ อุปสรรคที่คุณเคยเจอ จงรับรู้ไว้ว่าคุณจะได้รับกุญแจในการปลดล็อกกับปัญหาทุกๆอย่างในชีวิตของคุณ และเตรียมตัวเฉลิมฉลองกับความสุขครั้งใหม่ เตรียมตัวรับความสุขที่มาเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะมาจากกัลยาณมิตร มาจาก connection มาจากชีวิตของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณ เตรียมตัวมีความสุข แล้วอะไรก็ตามที่คุณเคยจมดิ่ง อะไรก็ตามที่คุณเคยจมดิ่ง คุณจะได้รับอำนาจบารมีในรูปแบบเฉพาะของคุณ คุณจะกลายเป็นสิงโต กลายเป็นเจ้าป่า กลายเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเอง ไม่ต้องเดินตามรอยเท้าใคร จงเตรียมรับกับกุญแจที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้ แล้วก็การเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือใหญ่ เตรียมตัวมงลงในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ สเต็ปถัดไปในชีวิตของคุณ